ปิดตัวแล้ว POCO X3 GT สมาร์ทโฟน ห้าจี ใช้ชิป DIMENSITY หนึ่งพันหนึ่งร้อย ราคาเริ่มต้น เก้าพันแปดร้อย บาท เปิดตัวแล้ว POCO X3 GT สมาร์ทโฟน ห้าจี ใช้ชิป DIMENSITY หนึ่งพันหนึ่งร้อย ราคาเริ่มต้น เก้าพันแปดร้อย บาท ล่าสุดทาง POCO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น POCO X3 GT อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดย POCO X3 GT เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาประหยัดที่เป็นรุ่น rebrand ของ Redmi Note สิบ Pro เวอร์ชันจีนครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น POCO X3 GT มีหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus รองรับอัตรา refresh rate ปรับได้ หก ระดับ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อม Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ครอบคลุมช่วงสี ดี ซี ไอ พี สาม ใช้ชิปประมวลผล MediaTek DIMENSITY หนึ่งพันหนึ่งร้อย พร้อม ROM มาแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี มี Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสอง และ เอ็น เอฟ ซี สามจุดศูนย์ อีกด้วยครับ มีทั้งหมด สาม สีคือ สีขาว Cooling White และสีฟ้า Wave Blue ที่จะมีฝาหลังเป็นลูกคลื่น ส่วนสีดำ Stargaze Black และฝาหลังจะเป็นพื้นผิวแบบประกายคล้ายดาวครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน POCO X3 GT มีรุ่นราคาตามนี้ครับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท และรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ